คลิปนี้จักได้แสดงเตโชกสิณ วิธีที่ใช้ไฟเป็นวัตถุแห่งการเพ่ง จัดเป็นกสิณวิธีลำดับที่ 3 ต้องมีแผ่นไม้หรือเสื่อที่มีการเจาะวงกลมเส้นผ่านศูนย์กลาง 1 คืบ 2 องคุลี เพื่อใช้เป็นวงกสิณ โดยนั่งเพ่งในระยะห่างประมาณ 1 ช่วงแขน ซึ่งเป็นระยะที่พอดี ขั้นตอนการเพ่งกสิณไฟ ผู้ปฏิบัติจะต้องเพ่งมองวงกสิณที่เห็นไฟอยู่ข้างใน โดยไม่วอกแวกไปที่เปลวไฟที่ลุกโชติช่วง ควัน หรือกลิ่น ต้องเพ่งทั้งภาพไฟ และความร้อนที่สัมผัสได้ไปพร้อมกัน ให้เป็นหนึ่งเดียวในจิต เมื่อเกิดภาพไฟที่มีความร้อนขึ้นในมโนภาพอย่างชัดเจนและมั่นคง ก็จะบรรลุถึงเตโชอุคนิมิต และสามารถพัฒนาต่อไปเป็นเตโชปฏิภาคนิมิตได้ อานิสงส์เฉพาะของเตโชกสิณ เมื่อฝึกฝนจนสำเร็จแล้ว ผู้ปฏิบัติจะได้รับอานิสงส์ 5 ประการคือ ทำให้เกิดควันและเปลวไฟได้ ทำให้เกิดแสงสว่าง สามารถทำลายแสงหรือความสว่างของสิ่งอื่นได้ ทำให้เกิดไฟหรือความร้อนเพื่อเผาผลาญสิ่งต่างๆ สามารถล่วงรู้และดับไฟได้ ทั้งในระยะใกล้และไกล